วันนี้จะไปลงเรือเจ้าพระยา ไปดินเนอร์ไปกินอาหารอร่อยอร่อย
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย วันนี้จะไปลงเรือเจ้าพระยา ไปดินเนอร์ไปกินอาหารอร่อยอร่อย
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไปไหนคะ
ไปเช็คอิน
ไปเช็คอินที่ไหน
ไปเช็คอินเอ่ออะไรนะ เรือเรืออะไร
<laughs>
เรืออะไรคะนี่นี่นี่เปิดแล้วนะ หนุ่มอะหนุ่ม หนุ่มน้อยหน้ามน อ่ะหนุ่มน้อยหน้ามนหันมา
ไหน แม่ไหนโกดังสิบ
บอกตรงไป
<laughs>
ไป
ได้แล้วเราก็มา ตรงจุดเช็คอิน
อันนี้ที่ลงทะเบียนไปลงเรือใช่ไหมคะ อ่าสี่ใบ เดี๋ยว
อ่า
รอลงเรือทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
เรืออะไรนะคะ เรืออะไร
เรือเรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอานั่นนะ
เรืออะไร
White orchid river cruise
โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงกันนะคะ
ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะ ตอนนี้อยู่ไหน
เอเชียทีคค่ะ
<laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังเดินเล่นค่ะชมบรรยากาศค่ะ
<laughs>
รอลงเรือตอนทุ่มสิบห้าค่ะ
โอเค
ชม
คน
บรรยากาศรอบๆ
ไหนพาชม <laughs>
บรรยากาศดีนะคะ ช่วงเย็นช่วงยามเย็น อากาศดีจังเลยค่ะ
อากาศดีแต่ว่าหมอกควันเต็มไปเลยเต็มไปด้วยหมอกควันนะคะตอนนี้
ฝนจะตกไม่ใช่หมอกควันมืดฝน <laughs> ฝนจะตก อากาศดีดี
ไหนไหนพาเที่ยวหน่อย
อ๋อคนเหนือเอ้ยเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นพาเที่ยว
<laughs>
เจ้าถิ่นพาเที่ยว
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากนั่งรอประมาณเกือบสองชั่วโมง
อ่าแล้วก็ชมบรรยากาศไปค่ะ บรรยากาศดีดีเย็นสบายริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เมื่อไหร่เรือจะมาคะ
อ่า คิดว่าประมาณทุ่มสิบห้าค่ะ ตอนนี้กำลังทุ่มสิบอยู่ค่ะเดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ
อ๋อ
รอได้ค่ะ
<laughs> หิวหรือยัง
ฮะ ก็ไอ้นิดนิดค่ะ
<laughs> อ่าโอเค
นิดนิดนะชมบรรยากาศไป
โอเค
มันก็ดีค่ะ
<laughs>
โครงการ ขอให้เว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร ขอขอบ
ค่ะ ค่ะ แม่ตอนนี้ไปไหน
อ๋อกำลังจะไปลงเรือนะคะ ไปทานอาหารค่ะ
<laughs>
เชิญชมในโชว์แรกก่อนเลยนะคะแขกผู้มีเกียรติค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆนะคะ ในชุดลำฟ้าหยาด
อาหารนะลูกเออไปทานอาหาร
ชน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 หน่อย เอ
ไม่หายเปล่า
เป็นไงได้อะไรมาบ้างคะ
มีโอ้ยเยอะแยะเลย กินไม่หมดนะ <laughs> กินไม่หวาดไม่ไหวกิน อ่าเฉพาะบางอย่างที่ตักมารู้สึกจะมี
มีมีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ ผัดผักรวม แล้วก็เต้าหู้ผัดแล้วก็ ปลา ปลากรอบทอด
อ่า
แล้วก็ ผัดไอ้ดอกไม้เอ่อหน่อไม้ฝรั่ง
โอเค
ข้าวผัด
<laughs>
<laughs> แล้วก็ ลาบอีสาน
ลาบอีสาน
อ่า ก็ตักมาแค่นี้ก่อน อ่า
<laughs>
กินอิ่มก่อน ถ้าไม่พอค่อยไปตักใหม่
โอเค
อาหารเยอะแยะ
<laughs>
ต่อจากนี้แม่น้ำจะลึกสักเพียงใด จะมีฟ้าและมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
บนเรือบนเรืออะไรนะชื่อเรืออะไรนะ
เรือ White orchid river
White orchid river cruise บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเออมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้
River อ่า
อาหารเยอะแยะมากมาย
มีมีอะไรบ้างคะ
อ่ะโอ้เยอะเลยค่ะอ่าชมเลยเลยค่ะเลยค่ะเยอะแยะเลยเนี่ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
แขกผู้มีเกียรติค่ะกลับมาทางด้านซ้ายมือของเรืออีกหนึ่งรอบค่ะ
โอ้เยอะแยะเลย
ตอนนี้เรามาถึงวัดสำคัญอีกหนึ่งวัดนะคะนั่นคือวัดระฆังโฆสิตารามนั่นเองนะคะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เรากราบเคารพสักการะขอพรจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกันบนเรือนี้นะคะ
โอ้อาหารก็เยอะแยะมากมาย เอ่ออาหารเยอะแยะมากมายอร่อยอร่อย
วันนี้เราทานอาหารกันแล้วเรามาไหว้พระขอพรกันบนเรือเลยนะคะ
เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวจะเอาผลไม้อุ้ยเอาผลไม้ก่อนนะคะผลไม้น่าทานเอาผลไม้ก่อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดเลยค่ะ คุ้มค่าเลยค่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ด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 
เจ็ดบาท เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาสี่จ่ายสามคุ้มสุดสุดสุดยอด ขอบคุณมากนะจ๊ะลูกที่รัก
เออ
ที่พามาเปิดหูเปิดตาทำให้วันนี้มีความสุข
อ่าไปละบาย
ถ้าชอบคลิปกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เออ